ไอ้งอกมันหลอนเลยไม่รู้ทุกคน
เหมือนจะมีหัวหนึ่งนะเมื่อกี้ไอ้งอกของตกแตกเลย
ไม่ขึ้นสักบาทหนึ่งไม่มีคิดไปเองแต่งเรื่อง
ของ
อ๋อมันครบแล้วนี่หว่า
มอนสี่ตัวมอนสี่ตัวมอนสี่ตัวทีมทีมมอนสี่ตัว
ไอ้นี่นี่
ไอ้งอกไปปล่อยไอ้งอกตายเลยปล่อยไอ้งอก
ไอ้เหี้ยสามสองหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยช่วยกูด้วย
game
เริ่มจากเวลสิบกว่า เลยแหละ
เอาวะ ก็ตึงๆเลยปะ
เออ
สบายสบายปะ
มันชาร์จไม่ได้นะ
โอ้ย runner วู้โอ้ย
ตรงแม่
Let's go เอ้ย Reaper กูได้
ระวังตกเอว
Reaper คืออะไรอะ
คืออะไร
ไว้โอ้ย อ้าว
อาย
อ้าว ไหนวะ
ล่อแม่งมาที่เหี่ยวดิไอ้เหี้ย
ไม่ว่างไม่ว่างรับแป๊บนึง
What the hell man
อ่ะ
ตายแน่
เรียบร้อยโดนโดน
ไม่นะ มาดิ โอ้ไม่โดน อ้า
ติดหัว
แต่เด้อ
เอานะพี่รับ
มี มีปืนลูกซองยิงไม่โดน
มีความแม่นยำต่ำ
เอ้า
เอา
What the hell
หาย
อะไรของพี่เขียว
แต่ค่ะ
นม
โอ้เครียดอะไรวะเนี่ย
นมมัน
มีมี
มี
มาผลัก
รับหัวบอย
มอนมามีมอนมา
กูอะ ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
มันมีเสียงดังอยู่ตลอดได้ยินป่ะนี่
ไม่นะได้ยินได้ยินอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ งอกหลอนแล้วไอ้งอกมันหลอนเลยไม่รู้ทุกคน
เหมือนจะมีหัวหนึ่งนะเมื่อกี้
ชิวๆเลยแล้วพี่ก็ตกน้ำ
พี่
ไอ้บอยต้องฟื้นแล้วแหละจังหวะเนี้ยมันมีคนตายปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมศพเยอะจัง เหลือสี่คนแล้วเนี่ย
มีเพียบ อืม
อ้อ
โอ้ย
ของตกเมื่อกี้ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ก็สนุกอะไรอยู่คนเดียว ปืนคืนซีบ
เย่
Oh fuck man What's up man
เอยู
เฮีย ใช้ผู้ทำงานอย่างขยันขันแข็งวะ
จริง
โอ้ชิบหายน้องไม่รู้พี่จะเอาวันนี้ไปยังไงอ่ะ
เฮ้เฮ้บอย
ยกไปเลยยาวๆยกไปประตู
เยอะจัด
อุ้ย
ใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ด้านขวานี่
โอ้ ไม่มีใครเห็น กูไปละ อือหืออันนี้ก็ฟุ้งฟิ้งไม่แพ้กัน
อืม what say
อืม what you say
อืมอืม อืม what อืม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  what
เหี้ย อะไรพี่ชาย
เอาไอ้งอกของตกแตกเลย
ไม่ขึ้นสักบาทหนึ่งไม่มีคิดไปเองแต่งเรื่อง
ของ
เหี้ย
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
อ๋อแต่งเรื่องแต่งเรื่องโอเคโอเค
ตื่นเต้น
เฮ้ย
อือใครร้อง
เสียงอะไรวะ
ไอ้เฮียมีแต่คนสูบบุหรี่ตีนี้
ไดโนเสาร์เหรอ
อืมอืม
ชิลเกิน
what say
โอ้ thank you my friend ไม่มีของแล้วปะเหมือนจะหมดแล้วนะ
ไม่เจอแล้ว
กดขายเลยปะล่ะ
ขายแล้วก็ได้นะ อุ๊ยได้ยินเสียงพี่ปู
เหี้ยแลมโบ้ปะเนี่ย
เฮ้ยแซมโบ้ไหน
เขียนไปเลยเขียนไปเลย
มันมองไม่เห็นทางพี่
ตรงยาวครับตรงยาวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ไอ้โพลากไหม
คว้าคว้า
เรามองไม่
แรงเยอะเกิน
เสียวอะไรกัน เกิดเสียวอะไรเหี้ย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกดให้
แม่งเบซ้ายเบขวาเบซ้ายเบขวาเหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
เอาละ Fastest man alive เย้ยเกือบตกเหี้ย
เอ็งใส่อีวะไม่ เก็บแบ่งเลือดมาหน่อยเดี๋ยวเลือดเต็ม
น้องเลือดเต็มอ่ะ
ไม่ไม่เต็มค่ะ
โอ้ยปอเลือดเต็มเลย
เป็นเหี้ยอะไร
เลือดเต็ม
เฮ้ยไม่ให้เลย
ไม่ขออันนี้ด้วย อันนี้ต้อง
เอเนจีเลย
ไม่ให้
เอาเยอะๆเลยเพราะว่าของแบบหมด
ของเยอะจัด
เกลี้ยง เรื่องห้าทุ่มครับ
Let's go let's go
รับหน่อยรับหน่อย
เฮ้ย
มาแล้วจ้ะ ขยับมาใกล้ๆอาลาวา
ลุงปืน ลุงปืนต้องเจอลูกซองน้อง
อ่า
เออ
ลุงปืนลุงปืนอีก
เสียงใครเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยปืนกูตกไปไหนอะ
ไอ้ลุง ไอ้ลุงมานี่
เฮ้ยปืนกูตกหายไปไหน
เออลูกปืนแตก
มันไม่มาวะ
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ปืนพกปืนพก
อ๋อตายแล้วสวยสวยสวย
ทุบอ่ะทุบอ่ะ
กูจับให้แล้วเนี่ยกูจับให้แล้ว
ทุบที่กระถาง
ไอ้บอยหนี
อ๋อ
อ๋อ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 มีอีกตัวหนึ่งบอยมีอีกรอเล่รอเล่รอเล่เล่
เร็วเลย โอ้โห
ไม่ตายกูไม่ตาย
My God
มีคนตายสองคนมีคนตายสองคน
แก้แค้นให้มึงเองเพื่อน
นัดสุดท้าย
นี่ไง นี่เนี่ย
ตายยังมันตายยัง
ไม่ตายตี
มันไม่ตาย
ตีโรดดิง
น้องมาสอนหมอใส่แค่น้องมาสอนหมอใส่ อยากเล่นสงกรานต์
โอ้ไม่ แรงพอไหมเออทุบทุบมัน เออ
เออว่ะ
รถอยู่ไหนอะรถเต็มแล้วปะเนี่ย
เอ้ยปืนกระเด็นปืนกระเด็นเป็นกระดืนปืนกระเด็น
เป็นกระเดิน
ปืนกระเด็นปืนกระเด็น
นี่ขนาดอันแรกนะแน่นปักเลย
เฮ้ย mimic mimic
นี่เดี๋ยวได้ไหม
เออมีมีที่อะไร
เฮ้ย mimic mimic mimic
ไหนไหนกูยิงนะไหนตัวไหนนี่เหรอ
มีมิกไหมล่ะมึง
เฮ้ย mimic mimic ไอ้บอลบอล mimic เดินตามมึงอยู่
เออ อันนี้ของแท้อันนี้ของจริง
นั่นน่ะ
Hey bro
เห็นว่ายืนอยู่กับบอลอ่ะ
มีมีที่อะไร
มีมิกเอ้า
แม่งพูดว่า mimic ที่อะไรด้วยนะไม่โดนไอ้บอล
ไม่โดน เฮ้ยมันถือปืนโอ้โหกระเด็น
ใช่มันถือปืน Gatling
ไอเกมในห้องนั้นมีของ
ตรงนี้อันตรายมากตรงนี้อันตรายมาก
เฮ้ยมีเด็ก
เดี๋ยวเราไปสู้มันดู
อารมณ์ดี
นิ่งๆนิ่งๆ
มึงมึง กูว่าไม่ใช่ mimic กูว่านั่นนั่น
โอ้ my god
ไอ้กู้เสียงพี่เข็มเลยไอ้ปอนยิงไม่โดนอีกแล้ว
เย้ยความพยายามต่ำของกู
อ้าว
มันตายยังยัง
ไม่ลงเว้ย
มันไม่หลบ
ลากลากได้ไหมลากได้ไหม เยอะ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  ลาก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 เออ
ลากลากเออ
ปล่อย
เออ
เออ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไม่นิ่ง
โอ้ยเข้าไปเองเลย
เยเด้อ
ไอ้นี่ขายตัวเอง
ไร ได้เลยดีกว่า ไม่ก๊อปเสียงกูซะด้วย มันจะเป็นยังไงถ้าเรากระแทกงอกลงเหว
อย่า เฮ้ยอย่าเอาออกกูกินแฮมเบอร์เกอร์อยู่
หน่อยรับหน่อย รับหน่อยปล่อยเลยกูอะไรประโยชน์อะปล่อยเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกูจอมบูเลยนะ
เอา
มันไม่ลงอ่ะ
นะ
เออ
อ้าว
อ่ะ
โอ้โหว่ะแบบ
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงก็เกือบปล่อยพร้อมกูจับพร้อมกูอีกเอาเอาเอาสักคน
เป่าเป่า
เอาเอางอกเอาไปงอก
มึงถือมึงถือนะ
อ่าโอเค
เอาเอา
งอกถือไป
เอามึงถือมึงถือกูปล่อยนะเอาไอ้เหี้ยมึงถือมึงถือมึงถือกูปล่อยนะกูปล่อยกูปล่อยโอเค
โอเคโอเค เหี้ยเอ้ย
พี่รถอยู่นี่
เอาแป๊บนึง
เอส เอส
โอเค นี่คืออะไรนี่คือแคน
ไปดูเลย ระยะจับกูประมาณยี่สิบเมตร เฮ้ยเฮ้ย
เออเออเฮ้ย
เฮียเกือบ
อ๋อมันครบแล้วนี่หว่า
ระวังมอนเยอะๆเลยสี่ตัวมอนสี่ตัว
ไอ้ดิ๊กมันอู้ ไอ้ดูมันไอ้ดิ๊กมันอู้
มอนสี่ตัวมอนสี่ตัวมอนสี่ตัวทีมทีมมอนสี่ตัว
ไอ้นี่นี่
ห้าตัวห้าตัว หกตัวหกตัว
เฮ้ย
อุ้ยแรงส่ง
เป็นไงสุดยอดกูมาแบบ
สุดยอด
กูวิ่งผ่าทุกอย่างมาเลย <laughs> กูวิ่งผ่าทุกอย่าง กูบอกเลย
เฮ้ยนี่ดาบลืมดาบได้ไงวะ
ใช้ยากชิบหาย
ใครกดแล้วอ่ะแล้วเพื่อนอ่ะ เพื่อนคนอื่นอ่ะยังไม่ตายนั่นน่ะมันนานแนวเนี้ย
มีอะไรจะพูดไหมครับ
ไอ้งอกไปปล่อยงอกตายเลยปล่อยงอก
ไอ้เหี้ยสามสองหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยช่วยกูด้วย
<laughs>
กูโดนสักยี่สิบผีได้มึงเมื่อกี้ ไอ้สัตว์อันซ้ายอันขวาเต็มไปหมดเลย
เอ ย